ตรงนี้ก็ได้ มาหวังว่าจะไม่มีใครตามตูดเรามานะซึ่งมันมีว่ะ รีบรู้เลยเร็ว โอ้สองเลยเฮีย เฮียแล้วกระสุนก็ไม่มีมีแต่ปืน โอเคตรงนี้มี RT1 แล้วก็มีเอามาทำไมก็ไม่รู้ เฮ้ย ยิงอัด เรียบหมด เฮ้ตายพอดีแล้วออกโซโล่นี่ว่ะ เฮ้ยทำไม ตั้งแต่ patch นี้อัพมา ผมเห็นแม่งคนลงโซโล่กันโคตรบ่อยเลยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย แม่งเขาห้าวหรือไงวะถามจริง เฮ้ยชิบหายแล้ว กูได้ยินเสียงตีนแล้วสตั๊กเยี่ยม เจ็บไปดิมึงเดี๋ยวค่อยยิงซ้ำโอเค แจ๋วดีมาก ทีมเป็นงานอย่างนี้กูละชอบและดาวกระจาย2อันกำลังตามตูดกูมาระเบิดอีกลูกหนึ่งไม่ อ่ะเพื่อนกูโดนยิงแตกไปแล้ว โอเคโอเคโอเคแบบนี้ไม่โอเค เฮ้ย มึงมาจากไหนเนี่ยฮะเอ้า เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมมันเกมใหม่ทุกตาเลยเนี่ยเฮ้ย ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมใน Frosty อีกเช่นเคยกับเกม Apex Legends นะครับผม ตอนนี้ทางผู้พัฒนาก็อัปเดต patch ใหม่เข้ามาแล้วที่เห็นได้ชัดเจนแล้วก็คือเนี่ยตอนนี้มี อีเวนท์ที่เรียกว่า Ring Fury เข้ามาแล้วก็คือใน map เนี่ยจะมีจุดวงแดงๆขึ้นมาตาม map ที่ไม่ได้อยู่นอกวงแต่เป็นวงที่อยู่ในวง คือเข้าใจไหมผมว่า อธิบายตรงนี้ไม่เข้าใจหรอกเดี๋ยวไปอธิบายในเกมกันดีกว่าเนาะ เย็ดโดไปเลเวล300เลยว่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไง เนี่ยโอ้ มีตู้คาบเนี่ยพอดีเลย patch ที่แล้วมันจะเป็นแค่ไอโรงงาน บำบัดน้ำเน่าๆโรงงานนึงแต่ตอนนี้เป็นบ้านของคอติกไปแล้วปะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะ ว่ามันมีอะไรบ้างน่าสนใจ หรือถ้าโชคไม่ดีก็คงจะโดนยิงตายก่อน มีโรงมาเก็ตตี้วะเนี่ย ไม่มีเลยจะได้มีเวลาสำรวจแล้วก็ loot ของไปด้วย ในนี้มันมีอะไรบ้างมีเอวาเอส เดินนะ ขอดูกล่องก่อนมีอะไรบ้างมี เกาะงูอันนึง โอ้โมแซม2อันบ้าแล้วใครจะใช้ ชิวอะ อยากได้กดไปเลยเรายังไม่อยากได้นะ E มาก่อน ไม่มีทางเลือกต้นเกมมันเลือกมากไม่ได้อะ หรือได้วะเพราะว่าตอนนี้กูมี R99 แล้ว <laughs> ของดีว่ะแถวนี้ชอบ เฮ้ยโอ้ย อ๋อแล้วก็เท่าที่ผมไปดูคลิปมาไอ้เขียวๆเนี่ยมันทำ damage กับเราเหมือนกับ
Thank you.
ถังแก๊สของพี่แกเลยนะดังนั้นแล้วใครที่จะมาเดินเล่นแถวนี้ก็ระวังตัวกันด้วยนะจากใจ อ้าวเฮ้ยจะกดก็บอกกันบ้างดิ
Knockdown shield here. Level 4.
เฮ้ย RT1 RT1 รีบไอ้ อีอะไรเนี่ย
Backpack here.
เฮ้ย backpack เอากระเป๋ามาก่อนก็ได้กู มีชุดล่องหน
Thank you.
อันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ย Spitfire สีทองของดีประจำตำบลใครๆก็ชอบนะ ไม่มีใครไม่ชอบหรอกนะ Spitfire สีทองเนี่ยให้ดูสินี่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  นี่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  เดี๋ยวอธิบายให้ฟังไอ้ปุ่มนี้ก็คือปุ่มที่ เวลาเรากดแล้วเนี่ยแก๊สข้างไอ้เหมือนสารพิษข้างล่างก็จะถูก drain ลงไปแล้วก็ กรงก็จะเปิดแล้วทีนี้เราก็สามารถไป loot ของ ได้แต่เวลาก็จะจำกัดนะดังนั้นแล้วรีบกดแล้วก็รีบ
Kids, the ring's close. Yep.
loot เลย อ๋อนี่ไงไอ้ ring flare ที่ผมพูดถึงเนี่ยเนี่ยเห็นปะ
Loud and clear.
มันก็คือวงในวงเนี่ยแหละ ใครที่จะเดินผ่านก็คือจะต้องรับ damage แต่เอ้ย
Heard that.
นั่น คุณเห็นไอ้ โดมนั่นป่ะนั่นคือ heat shield มันใช้ยังไงน่ะเหรอนี่โยนลงไป เสร็จ แล้วก็เดินเข้าไปทีนี้เราก็จะไม่ได้รับ
Deploying heat shield.
damage จากวงแล้วแต่ก็ระวังด้วยนะ เพราะว่าไอ้ heat shield อันนี้มันก็มีเวลาของมัน
Deploying heat shield.
โอเค มันก็มีเวลาของมันอยู่ ยิ่งวง damage แรงมันก็จะยิ่งอยู่ได้สั้นลง เchain shield กันแบบนี้ดีมาก เอาเต็มไปแล้วเดี๋ยวเราตาม แล้วก็ heat shield เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เฉพาะในวงนี้อย่างเดียวนะคุณสามารถใช้มันกับวงนอกได้ด้วย วงปกตินั่นแหละ
Heard that.
ถ้าให้พูดแบบภาษาชาวบ้านเลยนะ โอเคได้เวลาบวกแล้ว
I think this place needs a little more me. Yeah.
เฮ้ยข้างหลังเหรอวะ เอาตายซะงั้น
That's the last of them, amigos. Go ya!
อะไรวะเฮ้ย เข้ามาตอนไหนแล้วทำไมมันมาตัวเดียวโอเคไปกันต่อ
Mira, someone's out there. They're far. Heard that.
โอเคตรงนั้น
Got an enemy out there.
Someone traveled through here.
จับ
Loud and clear.
Someone traveled through here recently.
โอเคบัตรฮาวเห็น รอยเท้าของพวกนั้นแล้วต้องระวังหน่อยละ
Faking him out with a decoy.
เข้าไปดีกว่าอยู่ตรงนี้ยิงยาก มีแต่ Spitfire โว้โห หรืออาจจะไม่ยาก โอ้ไปแม่งโดนยิงเลยเฮ้ยเอ้ยเจ็บชิบหาย แป๊บฮิวอ่ะสักครู่สักครู่ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจร่มๆไปเลยเพื่อนโอเค พร้อมแล้ว โหนสลิงไป แล้วก็แตะ เอาเชี่ยเอ้ยติด
It's just us.
I downed a hostile.
I bathe in the blood.
อยู่นี่อยู่นี่
Marking our surroundings.
Using the decoy escape. You got bamboozled.
เทล่วง
Look at you.
ตัวอยู่ไหนเนี่ย
Fired at me.
สแกนหน่อยสิ
You got
โอเคอยู่นั่นใช่ไหมแจ๋ว
Making contact with enemy.
อ้าวมันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
bamboozled. Bamboozled. It works. It works. Reloading.
โอเคล่วงพอดีเลย
Mirage here to save the day.
แม่งโลพอดี อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว ชิปหายแล้วอย่างนี้ passive กูก็ไร้ประโยชน์สิเนี่ย
I have the banner. Someone's getting his.
โอเคมา ชุบเพื่อนกันดีกว่า
Oh, your kill leader's dead. Disappointing, is it?
ทำ damage แค่34แต่ kill 2อะครับโอ้โหไม่มีอะไรที่จะลงทุนคุ้มกว่านี้อีกแล้ว <laughs> เช็คของก่อนแป๊บนึง ขาด shield อะเอา shield มาดีกว่าแม่งไม่มีอีกเยี่ยม ตอนนี้ไม่ค่อยมันเลยวะ โว้ยยิงอะไรของมึงเนี่ย
One eternity later.
Oh, look.
ตอนนี้มีอะไรเนี่ย
Someone wandered into our safe space.
ปีนมาแล้วแจ๋วเลย
They're shooting at
ไป
Engaging!
บวก
Charging up my shields.
อย่างนี้ต้องบวก
Throwing jump pad.
โอ้ มาเป็นป้อมเลยเจ็ดแหนมึง โอเคเอานี่ไป โอ้โหเฮ้ยเต็มเลยงั้นกูใช้ไอ้นี่แล้วกันเฮ้ย
Scanning.
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า ระเบิดระเบิด
Bamboozled.
เอาเลยแล้วกันนั้นก็ อ้าวล่วงพอดี
Recharging my shield.
แล้วอีกตัวหนึ่งไปไหน
Downed another one.
สแกนสิ
Bam to the bam.
ไปอยู่ นั่นเหรอ
I'm running out of ideas.
อ้าวอยู่ไหนวะ อยู่นี่อยู่นี่อ้าวเชียติดโล่อีกแม่งเอ้ยยิงไม่เข้า
That's one. You got bamboozled.
เอ้ยตายแล้วทีนี้โว้ย
You got bamboozled.
แม่ง
And that must have been the last one, because no one.
Healing my wounds.
โอเคสลับเกาะเลยขี้เกียจเติมเกาะ กระสุนพอแล้วมั้งเอากระสุนเฮฟวี่มาดีกว่านะ
Shake a leg. We've only got charging up my shields.
โอเคเอาเฮฟวี่มาแล้วก็พอแล้วมั้งกระสุนครึ่งเปาแล้ว เดี๋ยวเอาว่าแต่เมื่อกี้ระเบิดที่กูโยนเข้าไปมันไม่โดนใครเลยเหรอวะทำจริงเฮ้ย
Don't make me carry.
เอาจริงดิพื้นที่แค่นั้นทำไมมันไม่โดนเลยเลยวะ ตลกอ่ะ
30 seconds.
เอามาแล้วเหรอ เอ้ยไป เดี๋ยวนู่นนะ เดี๋ยวอ้อมให้เดี๋ยวอ้อมให้แป๊บนึง
Bam!
Clear of ring flares.
Bam.
I am taking fire.
Guess I'm right. Got one spotted.
เดี๋ยวมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นหาที่หลบก่อนเดี๋ยวเราอ้อมให้สักครู่สักครู่
Recharging my shields.
เดี๋ยว เล่นแบบฉลาดฉลาดอย่าเพิ่งโผล่หัวไป
10 seconds till ring close.
ถ้ามันเห็นแล้วตอนนี้เรา พุนแน่
Let's go, let's go, let's go.
และไม่มีเหตุผลที่เราต้องไปเลยเพราะวงมันอยู่ทางนู้น
Must go faster!
จะพุชไหมอ่ะพุชก็พุช
Hit the ejector seat. Aki, over here.
เอายังไงเนี่ยเอาไปพุชโอเค
Give me sight.
นึก
Better run for it.
เห็นได้ยินว่าวาง jump pad ก็นึกว่าจะ push ที่ไหนได้ไม่ push ก็ไม่ push เดี๋ยวรอมันเข้ามาก็ได้
Keeping a lookout on this spot.
I'm with you. You need backup.
ว่าฉะนั้นแล้วก็ลา แล้ว ก็วาง decoy ดักควายไว้หนึ่งตัวดีกว่า
Sending out another me. Amy's good looking. I'll join you.
ดูซิว่าจะมีควายโดนดักกี่ตัว
Care package on high. Favor from the gods.
โอเค ไม่มี คราวนี้มี scope ใหม่ไหมเนี่ย คูณ2กับไอ้ Spitfire นี่แม่งเป็นอะไรที่ไปด้วยกันไม่ได้จริงๆเลยให้ตายดิ
Let's go over here.
สุนมี
Keeping a lookout over there.
เดี๋ยวหาระเบิดอีกลูกเอานี่แล้วกัน เติมไหม
See someone out there.
Hostile close.
ใจจริงก็อยากได้อาร์คตาแหละแต่โอเคมันมาแล้ว
Heard that. Sending out my decoy.
ถึงนั้นใช่ไหมงั้นเอาน้อยนาไปเลยครับหนึ่งลูก
Bamboozled.
เอมันไปแล้ว อยู่นั่นอยู่นั่น
Spotted one.
ไล่ยิงไล่ยิงไล่ยิง มันออกวงมาแล้ว
Ring flares detected.
จะตามไหมถ้าจะตามก็เอานี่เดี๋ยว
Watch your surfaces. Ring flares opening nearby.
เอานี่ไป
Putting up a heat shield.
โอเค อยู่ไหนเนี่ย หายไปแล้ว เอ้ย จะออกไปก็ไม่ได้วงตอนนี้ออกไปมึงเจ็บแน่
Mind your head.
รอมันตายแหละคงอยู่ได้ไม่นานหรอก
Replicator descends.
โอ้แล้ว คุณพระช่วยแม่งมาลิงแฟร์อัดหน้ากูพอดีเลยเนี่ย
Sight.
Yep.
เดี๋ยวขอฮิวก่อนแป๊บนึง
I just gotta patch myself up.
โอ้ออกมาก่อนระวังระวังระวังเงี้ย
Let's go over here.
วงตอนเลนมันแสบนะเว้ย โคตรแสบอ่ะ
Loud and clear.
ไม่ดิ ไอ้วงตอนเลนมันเจ็บนะออกมาก่อนกันเออนั่นแหละเจ้า ไปของดีพอใจแล้ว ช่างเถอะมันเป็นเกม
Yep.
Battle Royale เป้าหมายคือชนะเท่านั้น โอเคโอเคโอเคเจ็บเจ็บเจ็บแป๊บนะ
Yeah, getting shot at. Recharging shields.
อยู่ก่อน ไป
Getting shot at.
มึงโดนหรอเอ้ยโดนว่ะ โอ้โห
Target's right in front of me.
เจ็บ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 
I'm down.
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ปาระเบิดอัดไปเลย
Threw my grenade out.
อยู่ไหนวะที่เหลือ
You got bamboozled. Look at you.
โอเคสลับเกาะเรียบร้อย
Shots fired.
โอเคข้างหลังเข้าใช่ไหมได้ เป้งได้พอดีโอเคงั้นขอ finisher เธอแรงๆหน่อยนะ เอากรอบเป้งเรียบร้อย
I got your back.
โอ้ยโอ้สองเลยเหรอกูก็ไม่เหลือสิครับถามได้
Don't worry, I got the prosthetics guy who can
แม่ พวกรีบล่วงกันจัง
Kill leader.
everything.
ไหนดูซิกูโดนอะไรตายเนี่ยฮะ โอ้โหมาลุมมาตุ้มเลยจ้ะ
Ring moving, run, run, run.
เย็ด โด พวกมึงก็สามัคคีกันไปนะ
Got a care package.
พาวเลอร์วนพาวเลอร์วนพาวเลอร์วนพาวเลอร์โอ้โห มึงโดนกันแบบนี้มึงไม่ต้อง อะไรมากหรอกให้แป้งเป็น Predator ยังไงกูก็ว่าตายพื้นที่แบบนี้ แต่เมื่อกี้ที่ผมกด finisher มันช่วยไม่ได้จริงๆเพราะว่า ถ้าไม่กดก็ไม่มีเกราะแล้วพอไม่มีเกราะก็จะโดนยิงตายแต่มันช่วยไม่ได้อะมัน สถานการณ์มันคับขันจริงๆนะโอเคงั้น ต่อสักตาดีกว่า
Maggie can do.
From last match. Watch yourselves with that fuse one.
โอ้โหใจมันได้ว่ะกูชอบ
Just saying.
โซโล่มาเลย
I will guide us to victory below.
แหม โบราณเขาว่า ถ้าเราหิวข้าวเนี่ยให้เรากินข้าว มันจะได้หายหิวแต่ถ้าเราห้าวเนี่ยเราต้องแดกส้นตีนเว้ยโอ้โหแม่งตานี้โซโล่กันกี่ตัววะเนี่ย1 2 3 4เย็ดโด พวกมึงไปหิวกันมาจากไหนเนี่ยฮะ warm up เหรอถ้าจะ warm up ไป warm up กันเกมอื่นก็ได้มั้ง ลงมาแบบนี้แม่งเสียความรู้สึกเปล่า ว่าฉะนั้นลงบ้านคอติกกันอีกรอบดีกว่านะ
Battle lies below.
เป่งเป่งปุ๊บปุ๊บ เพื่ออะไรกูถามจริงโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยลงมาเยอะนี่หว่าเฮีย
Hostile over there.
ชิปหายแล้วกูคิดถูกปะเนี่ย
Is at a great distance.
กลัวใหม่
They are clear.
โอเค เยี่ยมเลยเยี่ยมไปเลยมีแต่ปืนโอ้โหมันอยู่ตรงนี้พอดีด้วยเยี่ยม4ตัว โอเคแตกหนึ่ง วันยิงกันอยู่งั้นกูขอผสมลงแล้วกันนะหวังว่าคงจะไม่ว่าอะไรนะ เชียร์ละเชียร์ละ
Need to pick me up?
ไปเองไปเอง ขอเก็บคิวก่อนสักตัว2ตัวก็ยังดี ขอกระสุนด้วยถ้ามีและไม่มีเลยเยี่ยม โอเครีบฟาร์มรีบเก็บของ โอเคเพื่อนอยู่นี่ดิโอเค ออกเตนใจเย็นมาแล้ว ลุกขึ้นมาเพื่อนเรามีไฟที่ต้องสู้ แจ๋วเหมือนตีเราจะชนะไฟ บ้าบอนี่นะ
Attention all, your champion got it.
Treasure pack here.
กองของใครอยากได้เอาไปเลย
Good work.
ผมว่ามันยังไม่จบว่ะไม่จบจริงด้วยมี3ตี้เลยเนี่ยให้ตายดิเฮ้ยโอ้ยเจ็บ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 
Taking a
เฮ้ยกระสุนจะหมดว่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยลูกก็หมดโอ้ยเอาดาวใจไปแป๊บหนึ่งง้างรอเลย1 2มันต้องลงมาตรงนี้แน่ๆงั้นปาดักไว้เลย
Arc star set.
ไม่โดน
Here's a pick me up.
เชียร์เอ้ยมันอยู่ไหนวะโอเคสแกนกูกลับมาแล้วลุกขึ้นมา โอเคมันอยู่ข้างหน้า2ตัวอีกตัวล้มแล้วอีกตัวยังเดี๋ยวโดดตามไปโดดตามมันไปเลย เฮ้แจ๋ว เก็บ2 assist 1ดีงามพระราม8
Assist you.
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาซามูไร เรายังมีไฟที่ต้องสู้ เฮ้ยเอา Alternator มาดีกว่าวะของไม่มี เอ๊ะมีเกาะไหมมีวะ
Recharging my
เอ๊ะเกาะกลุ่มกันไว้สหาย ไฟนี้เราทำได้มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นอยู่นู่นไปล้อม อติกูยังไม่มาดังนั้นแล้วไม่ต้องถามหานะโอเค เสียงอะไรวะเนี่ย ยัดลูกเลยยัดลูกยัดลูก โอ้โหพ่อมึง เออตาย
Down the hostile and Scotty.
แจ๋วแล้ว ที่เหลือมันอยู่ไหนวะครับเฮ้ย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 อะไรเนี่ย อย่างนี้ก็ได้แล้ววะ เก็บม้าไอ้อ้วนอ่ะมันไม่มีพิษสง อะไรหรอก
Never forget the eyes of Blue.
Come on,
เฮ้ย
Get up. Come on, come on, come on.
ไอ้เชี่ย
Listen up. There's a new kill.
สารภาพตามตรงเลยเมื่อกี้นึกว่า
Oh, on top of
มันนอนเจ็บอยู่ตัวเดียวนั่นนะที่ไหนได้มันนอนซ้อนกันเหรอวะ
New kill leader? Wow!
เยดโด
Might be a little. I'm using a Phoenix kit.
เทคนิคใหม่วะ เดี๋ยวต้องจำไว้แล้วเดี๋ยวเอาไปใช้มั่ง เย็ดเคแม่งความคิดสร้างสรรค์ว่ะ
Ring flares detected.
ว่าเช่นนั้นแล้วเราก็ไปกดดูของข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอ่ะนะ เอาล่ะป่ะ เยี่ยมขอบคุณที่แย่งกระสุน ไม่เป็นไร ไหนดู
Extended light mag here. Level 4.
รีบรู้เลยพ่อมึง เฮ้ย คนจริงมันต้องใช้ไอ้นี่เว้ย Spitfire สีทอง Longbow สีทองใครอยากได้เอาไปเลย
Chin up.
แม็กทองกูขอนะขอร้อง
Incoming.
เฮ้ย RT1 ทองใครอยากได้ปาน้ำ1 ถึง 3ไม่มีใครเอากูจะหยิบแล้วนะ
Mira, light ammo here.
เตอร์ตี้เตอร์ตี้ โอเคไม่มีใครเอางั้นกูหยิบโอเคสารไอ้แก๊สเริ่มกลับมาแล้ว ขึ้นไปเลยเร็วๆ
Be aware of the new kill leader.
รู้อะไรไหมไม่อยาก ได้อะ
Cancel that.
เรามีไอ้นี่แหละ โอเคกระสุน heavy ลองใช้อีกเยอะเลย
Evo Shield here. Level 2.
จัด loadout ก็ให้เรียบร้อย
One eternity later.
โอเค ปืนทอง2กระบอกไม่แชมป์ให้มันรู้ไป
Opening a hole.
กูพร้อมแล้ว เก็บกระสุนอย่างเดียวครับมาตรงเนี้ยไม่มีอะไรมาก กระสุนได้ ammo กูเยอะไปเปล่าวะแต่ไม่เป็นไร RT1 มันกินกระสุนอยู่
To guide you.
สแกนวงแล้วโอ้โห ไอ้วันที่โชคดีแม่งก็โชคดีจริงๆเนี่ยอยู่ในวงพอดีเลยไม่ต้องไปไหนแล้ววิ่งวนอยู่แถวนี้แหละรอมันเข้ามา ได้แชมป์แบบชิวๆไม่ต้องคิดอะไรมากแต่คอนเทนต์ก็จะไม่มีอ่ะ เพราะแม่งไม่ค่อยได้บอก เป๋าเต็มอีกแล้วอยากได้เป๋า2ยังเลยอยู่ไหนเนี่ย
Light ammo here.
มีเยอะเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย
Thanks.
กูอยากได้ Heavy Ammo มากเลยอะ ลำพังแค่ RT1 กระบอกเดียวมัน ก็หากินได้อยู่นะแต่ ระยะไกลๆมัน ลำพัง RT1 กระบอกเดียวมันก็พอใช้ได้อยู่นะแต่
Mira, someone's out there.
ตอนกระสุนหมดเราก็อยากจะสลับไปใช้ปืน อีกปืนหนึ่งเพื่อเก็บคิวอะ
Ring flares detected.
โอ้โหแม่
We have the benefit. Be aware.
ไอ้ลิงแฟร์นี่ ไอ้วงหานี่แม่งโผล่แบบเป็นใจกูมากเลยเฮียมาโผล่อะไรหน้ากูดีเลยโอ้โห
Anyone call for a replicator?
โอเคตอนถอยนี่งานงอกเลยนะเนี่ยแม่งผ่านยากโอเคอ้อมเอาอ้อมเอา น่าจะได้อยู่มั้ง ระวังหน่อยเนอะเกาะเราฟ้ากันหมดทั้งตีเลยเนี่ย ถ้ามีเกาะม่วงสักคนสองคนมันน่าจะสบายใจกว่านี้ แต่ช่างปะ เดี๋ยวยิงเอา เฮ้ย
Someone traveled through here recently.
เชียร์ ละ รอยตีนแดงแป๊ดแบบนี้แม่งอยู่แถวนี้แน่นอนกดเลยแล้วกัน ปั๊บแม่ง3ตัวโอ้โหโดนกูทุกเม็ดเลยเหี้ยโปปะเนี่ย
Recharging my shield.
ปั๊บนะเพื่อนอัพเกาะก่อนสักครู่1 2 3ปลาฉลามกดอันติ โว้โหแม่งเต็มหน้ากูเลยเหี้ย โอ้โหเข้ามาตรงนี้พอดีเลยนะไอ้เหี้ย
Charging on my shield.
หวัดดีเพื่อน เป้งไม่ตายเยี่ยมยิงต่อไปโอเคมันล่วงพอดีแต่เลือดกูก็จะหมดแล้วเหมือนกัน กด E finish เลยแล้วกันกูจะเอาเกราะแล้วก็ปั๊มเลือดเลย ม่วงพอดี โอ้แล้วระยะแบบนี้มันโดนอะไรบ้างเนี่ยฮะกูถามจริงเหอะ ลูกซองไม่โดนเหรอจ้างั้นเอานี่ไป มึงคิดว่ามึงจะหนีได้แล้วประตูไม่ได้ช่วยให้มึงปลอดภัยนะโว้ยโอ้ยเต็มหลัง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 เข้าหลังเข้าโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บพี่ เอาเลยออกเตน เรารู้นายทำได้นายต้องทำได้มาหลบหลังโล่เราแล้วนายจะเล่นง่ายไม่นั่นไม่ใช่เอ้ยเดี๋ยว โอ้โหมันมีโล่ว่ะเชียร์ละเพื่อนกูแตกไปแล้ว เอานะออกเตนนายทำได้สหาย ให้ตายสิออกเตน ฉันอุตส่าห์ไว้ใจนายนะจะว่ายังไงดีอะ เปิดกล่องย้อมใจสักกล่องแล้วกันไหนๆก็ได้มาแล้ว แล้วมันก็มีแต่ขยะอีกตามเคยอะนะ ไปท่าใหม่เอาเลย โอเค รู้สึกว่าอาถรรพ์ผมกับปุ่มอัดเนี่ยมันน่าจะเสื่อมแล้วล่ะ จากที่เมื่อก่อนจะได้ top three หรือไม่ก็แชมป์ตอนนี้ก็เหลือมาที่7ที่8แต่ไม่เป็นไร ผมว่าดวงคนเรามันมีขึ้นก็ต้องมีลงอ่ะนะ ใจแชมป์ตลอดไปเร็วคงไม่ได้หรอกแต่เมื่อกี้ก็ถือว่าทำดีแล้ว เอาเป็นว่า ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะจ๊ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ